สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูแอปจดบันทึกประจำวันน่ารักน่ารักกันค่ะ ชื่อว่าแอป soso note นะคะ แอปนี้มีทั้งใน iPad แล้วก็ iPhone เลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นแอปนี้นะคะ ชื่อ soso note Daily Journal ค่ะ หน้าตาแอปดูน่ารักมากเลยนะคะ นี้มาดูกันเลยค่ะ เปิดแอปขึ้นมานะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขึ้นวันที่ปัจจุบันมานะคะ จะเป็นปฏิทินเดือนแบบนี้ค่ะ ถ้าจะย้อนไปเดือนที่แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เดือนหน้าก็เลื่อนไปแบบนี้ค่ะ วิธีจดก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แตะที่โน้ตได้เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ได้ตามปกติเลยนะคะ นอกจากพิมพ์ปกติแล้วเราก็สามารถใส่สีไฮไลท์ได้ด้วยนะคะ กดที่เครื่องหมายไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสีเลยนะคะ นี่ค่ะ การใช้งานก็ง่ายๆประมาณนี้เองนะคะ นอกจากจดธรรมดาแล้วเราก็สามารถเลือกจดแบบ to do list ได้ด้วยค่ะ กดที่เครื่องหมายวงกลมแล้วก็มีติ๊กถูกอันนี้นะคะ แล้วก็จดเป็นแบบ to do list ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าจดแบบนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็กด แตะไปที่ด้านหน้าก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าทำเสร็จแล้วค่ะที่น่ารักก็คือ Daily Sticker นะคะ เป็นสติกเกอร์ประจำวันค่ะ เรากดไปที่วันที่นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกสติกเกอร์ที่บ่งบอกถึงอารมณ์ประจำวันได้เลยค่ะ อย่างเช่นสติกเกอร์อันนี้นะคะ รูปหมีสีชมพูค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะ สติกเกอร์มีให้เลือกเยอะค่ะ นี่ค่ะ ก็เลือกที่ชอบได้เลยนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนใจต้องการเอาสติกเกอร์ออกเราก็กดที่เครื่องหมายวงกลมด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเอาสติกเกอร์ออกนะคะ การใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ นี่ค่ะ และที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งก็คือแอปนี้สามารถทำเป็น widget ได้ด้วยนะคะ กดแตะที่หน้าจอแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ กด Search Widget เลยค่ะ พิมพ์ว่า SoSo นะคะ นี่ค่ะแอปก็จะขึ้นมานะคะ กดเลือกเลยค่ะ จะมีให้เลือกเป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนะคะ เราจะเลือกเป็นขนาดกลางค่ะ กด Add Widget นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ widget ก็มาอยู่ที่หน้าจอของเราแล้วนะคะ ดูน่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ iPhone กันบ้างนะคะ นี่ค่ะสำหรับใน iPhone การใช้งานก็เหมือนกันเลยนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นวันปัจจุบันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ปอยเคยจดไว้นะคะ ใน iPhone ก็สามารถทำเป็น widget ได้เหมือนกันค่ะ กดที่หน้าจอค้างไว้นะคะ กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ แล้วก็ Search SoSo นะคะ กดเลือกเลยค่ะ ก็จะมีเป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางเหมือนกันนะคะมาเลือกเป็นขนาดกลางค่ะ กด Add Widget นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ widget ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแอปจดบันทึกประจำวัน soso note ไว้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ